คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย
สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยครับวันนี้ผมอยู่ที่ lsm99 นะครับอยู่ในโหมดของเกมยิงปลานะ แล้วเข้าไปที่ค่ายเกม kagaming นะครับ kagaming เข้ามาพอกดเข้ามาก็จะเป็นหน้าตาตรงนี้นะครับ นี่ วัดได้อยู่ตอนนี้ยังวัดได้อยู่ที่โพไซดอนกับ King of Two Part นะตอนนี้นะ ผมแนะนำ2อันนี้นะอันนี้ผมจะไปโพไซดอนครับวันนี้งบเหมือนเดิมครับ 1,000 บาท ไปดูนะ อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe กันด้วยนะครับ ซ้ายขวาก็อย่า ระวังอย่าเอาตำแหน่งยิงไปโดนนะโดนแล้วจะเป็นแบบนี้ครับนี่ นะครับ ไปครับ50 สตางค์ไปก่อนเลยนะ รอปลามาเยอะๆเดี๋ยวเราจะเพิ่มขนาดกระสุนนะ เป็น8 บาท 10 บาทอะไรก็ว่าไปนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่50 สตางค์ก่อน ยิงไปครับ ปลามายังไม่เยอะนะครับตอนนี้ โอ้ย ยิงสาดไปอย่างเดียวเลย50 ตังค์ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นนะ50 ตังค์ <laughs> ปลาเริ่มมาเยอะแล้วนะ ผมขอเริ่มไปที่10 บาท นะครับ10 บาทไปเลยครับ เดี๋ยวรู้กันเลย10 บาท โอ้ย ยังไงครับวันนี้จะเป็นยังไงครับวันนี้ โอ้โห500นะเต่า นี่ว่าไงครับ ยิงผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะบอกไว้ก่อน เรียบร้อยนะวันนี้ดูแล้ว ฮะ ดูแล้วเรียบร้อยครับโอเคครับวันนี้10 บาทไม่มีผลอะไรนะปลาไม่ให้เราเองนะเรายิงไม่ตายเองเนาะ หมดงบไปเลยนะครับวันนี้เดี๋ยวไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ